หน่อยๆแล้วก็มาใช้ไงน่ะ
เอาละ
ถ้าเป็นไปได้มีสองลูกนี่เหมาะเลย
มีหัวใจมาละนี่
เนี่ยสลับกัน
หัวใจมาแล้วนะครับอันนี้จะเอาออกละ
แล้ว
คอด รถฝรั่งรถเมือง หนาวมาใจเมืองฮ้อนของเปิ้ลต้องการความฮ้อนแต่เอานี่ต้องการความเย็น
นี่เอาละ
ก็เลยต้อง
น็อตตัวลุ่มผมยังไม่ได้ออกเลย
อ๋อ
เอานะมันติดสนุกผมแล้วครับมันติดสายพานเอาสายพานออก เอาแล้วออกได้แล้วครับ สายพานออกได้แล้วอุปสรรคออกไปแล้ว
เลย
ครั้นจะยกไอ้ตัวนี้ออกยกออกง่ายเพราะมันติดเลย
ใส่ถุงมือต้องหอมหน่อย
อันนี้
ต้อมมือทองอ่ะมุจักอ่ะ
อันนี้
คือมันเจ็บในจูแล้วมันจะหนาว
YouTube ใครมีฟอนะก็เปิดพอได้แล้วนี่นะเห็นว่านี่ช่างต้อมนะแถวเทนคาราโอเกะเชียงใหม่ใกล้เนี่ย ใกล้น้ำปิงเนี่ย ก่อนจะถึงกาดเมืองใหม่เนี่ยมันจะมี ที่เพิ่นทำเพิ่นซื้อแบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่ ซ่อมหม้อน้ำซ่อมอย่างได้หมดอันนี้สุปการข้างๆอย่างนี้มัน มาหากันได้นะคิดราคากันเอง
หัวก่อนเนาะ
โฆษณาให้เสร็จเอาเจ้าของรถแต่มันใช้ช่างนะ มีแต่อู้ได้อย่างเดียว
12
13ก็
13
ผมมีแหละ12อ่ะพอนะ
ฟอร์ด12จะบ่มีแน่
เอาออกมาได้มันติดไฟเนี่ยถ้าเอาไฟออกนี่ง่ายหน่อย นี่
เป็นเน้นกับเนี่ยเดี๋ยววัน มันเป็นเน้น สะท้อนเสียงเลย
เงียงข้างขึ้นนะ อันนี้
เออ
ที่เราถ่ายไว้นี่มันจะดีอย่าง เวลาถ้าเราจะเอาใส่นี่เรา จะได้พูดนะ
ผมเมื่อเดี๋ยวผมก็ถ่ายไว้เหรอ แต่
ว่า
มันได้ถ่ายลง YouTube มันได้ถ่ายนะ กันลืม
การลืมนะต้องถ่ายไว้
เอ๊ะเมื่อกี้นี่อยู่ไลน์ไหนมาเปิดว่าอ๋ออยู่อย่างอี้เบ่เฮ้ย
ที่เราถ่ายไว้เลยกันลืมไว้พี่น้อง เนี่ยช่างต้อม DIY นะ อันนี้แท็กทีมกับช่างชัยแอร์นะแอร์รถยนต์ขนาดฟอร์ดได้ทุกชนิดเลยฟอร์ดอีซูโตโยได้หมดครบ ครอบจักรวาลนะเกี่ยวกับความร้อนนะ เกี่ยวกับ ความเย็นนี่มาเราปรึกษาได้
ออกได้เนี่ยลูกพี่
ประสบการณ์มาต้องได้เรียนนะครับอันนี้ เรียนรู้ด้วยตัวเอง
สุแม่แม่ละ
เงียบไปเจียนเนาะ
สุแม่แล้ว
ฝรั่งอายนะประเดี๋ยวนี้ช่างไทยเขานี่ไปประมาทเนี่ย ซ่อมเพจเครื่องบินเจ็ตบ่เด้อต้องห่วงเลย
บีบนี่มั้ง น่ะ เนี่ย งัดขึ้นเนี่ย
ก็ว่าที่ไปหาต่อยยังเปิดเด้อ
มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงพื้นนั่นนะ
โก้งปิกมาแน่
ถ้าเอาขันสามเหลี่ยมออกก็ได้มันก็จะไอ้นั่น มันซ่อนอยู่ที่สามเหลี่ยมนะ
ครับ ขับรถโก้งปิกมาแน่เออไอ้ต่อยโทรตัวหา กินแบบเด้งนะ เด้งขึ้นมาเดี๋ยวเริ่มต้น
ครับป๋าครับ อ๋อครับผมครับผมไปอย่างครับป๋าครับ ครับผม อ๋อครับได้ครับป๋าผมไปอย่างครับครับผมครับครับป๋าครับสวัสดีครับ
หืมต้องออกง่ายแล้วป่ะ ไม่ใช่ไอ้ทอน
เนี่ย
ไม่ใช่มีเบอร์โทรป่ะเนี่ยไอ้ทอน
เนี่ย
ปลูกใช้ให้ไปพอรถไม่สูง
อ๋อเราไม่ซัว
อืม
เป็นทำล่ะ
อืม แต่ผมถามไอ้ทอนแต่ว่าไอ้ทอนว่าน่าจะเป็นตีแกนปั๊มอะนะ
อืม เดี๋ยวมีอ่ะ หรือเป็นอะไรไปตรงกันนี่กันค่ะ เอ๊ะไม่อย่างอันวะ
ไม่ใช่ต่ำต่อน้ำเดี๋ยว
อ๋อ
จะเป็นยางแหงเดี๋ยวจะเป็นยางเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โทษโทษ
หักปะนะ
มาฮะ
เออหักแล้ว หัก
หักไหน
หักไปอ่ะ
ฮักแฝงแล้ว
เนี่ยเหรอ
เออเออเออ
นี่เรามันต้องแงงออก
หักก่อน หักก่อน
หักอ่ะ
ฮะ
เออ
อ๋อหักเนี่ย
ครับมันต้องบีบออกก่อน
เออ นี่ไป บอกปัตตันตะกรรมอ่ะ
บอกว่าตันสักคำ
ว่าจะหักจะหักฮะ
ละเอียดใดนะต้องเปลี่ยน
เออ
มีไข่เหรอ
มีอยู่
มีแฟน
แปลงอย่างนั้นก็มา
นะ
นี่เป็นแบบนี้ ก็ไม่แห้งหรออะไรไม่
อืม
ฮะ
อืม
เปาะมันร้อนมัน
นี่มันเหลืองเบ๊ะนะ
มันกรอบแล้ว
ขึ้นข้างอะบอก
อืม ขึ้นข้างเลยนะ
ข้างนี่มันได้ไง นี่ก็บอกให้ดีเหมือนนะทั้งคดออกไป คดออกนี่บอกไป
ไอ้ตอนนั้นมันนั่นแยกชิ้นส่วนแล้วเนาะ กดไปขาควันขึ้นยุยๆว่ะ ถ้าขึ้นทานองเหรอ
เรียกทางไว้อะ
เออเกี่ยวทานไหมฮะควันนองมวยๆอ่ะหัวบ่มมา
มันจะกำเดียว
ยังไม่มันก็ มันไหลลุยๆไปพุ่น อ่ะ ไปกัน
เออให้แค่ลองง่ะ ฮะแค่ลองฐานคนนั้นง่ะ
นี่ผมก็แปลงตัวตั้มตัว สูงลงไป
อืม
หน่อย เก็บไว้
เอายัง
หน่อยโอเค พอ ค่อยๆลงไป
เออ
อืม